ถือ เวลาเราถืออยู่ปกของไอ้ในช่องอ่ะ
มันถ่ายแล้วเหรออ่ะ
มันจะถ่ายปกเอง
อ้าว
อือฮึเอ้าอันนี้มันล็อกยังไงอ่ะ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด มันหมุนไม่ได้อ่ะ
ดูสิของพี่สิ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อากาศดีมากวันนี้ขอบอกเลยอยู่ที่ภูเรือ นี่เขาเอิ้นว่าวิวหลักล้านของแท้ครับพี่น้องบ่แม่นยอดวิวเด้อครับ
ยอดวิวก็อยากถึงอยู่
<laughs> ยอดวิวก็อยากถึงอยู่นะครับผม บรรยากาศดีมาก หลังจากฝนตกแม่นบ่เมื่อเช้าฝนตกเหรอ
ค่ะ ตกค่ะฝนตกค่ะพี่น้องค่ะฝนตก ตกแต่เมื่อวานค่ะถ้าถ้าตกแต่เมื่อวานแล้วแบบเหมือนความดันความชื้นมันก็จะ
อืม
ความดันความชื้นมันก็สิขึ้นมาตกหมอกตั้งแต่ที่ไปส่งหาโจตอนตีห้า
อ๋อเออตอนนั้นหมอกเยอะมาก
หมอกหมอกตีห้ามืดตึ๊บเลยข้างบนนี้มองไม่เห็น
กำลังลอยมาข้างหลังก็กำลังลอยมาครับหมอกหมอก
ใช่ไม่พาโนรามา
หมอกก็กำลังลอยมากครับพี่น้องคุณน่ะ
พี่น้องเบิ่ง
คือตอนนี้เราอยู่บนเขานะครับผม หมอกกำลังลอยมาคือแทบจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว ตอนแรกก็คาดว่าน่าสิมีทะเลหมอกสวยๆให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นพี่น้อง สวยงามมากเลยทีเดียว
ครับผม อากาศดีดีครับช่วงนี้พี่น้องครับทางใดฝนตกแน่ บ่ถึงฝนตกเมื่อคืนแหม สาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกฝนตกค่ำครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่น้อ ทีมงานสาวน้อย แต่ก็ยังทำการแสดงได้คือเก่าครับผม ทำการแสดงได้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ราบรื่นเท่าไหร่เฮ็ดให้อ่าน้องแอมชลธิชานะครับ ก็คือเป็นศิลปินที่จะมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ได้เลื่อนทำการแสดงเอ่อเลื่อนมื้อออกไปเนาะก็น่าจะมาวันนี้แหละครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะแม่น สิบสองสิบสองพฤษภาคมเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิบห้าพฤษภา
ครับ
เนื่องจากสิบสามสิบสี่เขาเลือกตั้งค่ะพี่น้องค่ะ
สิบสามสิบสี่ก็คือหยุดเขาเลือกตั้ง แต่ขอชื่นชมสปิริตเด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ขนาดฝนตกก็ยังพากันเล่นได้อยู่
แม่นยังเลทฮอดตัวเตยล่าจักโมงกับแปดโมงป๊าดเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปกลางกลางร่มเนาะน้องอุ๋งอิ๋งไปกางร่มแล้วก็มีพ่อแพพ่อพ่อแม่แม่นั่งกางร่มเบิ่งอ๋อ
อืม แปดโมง อืม ประมาณว่าแฟนคลับบ่หนี
แม่น
หมอลำมันก็ต้องเล่นแหมเออ
แม่น
แต่ก็เอ็นดูแฟนคลับเนาะฝนตกปานนั้นก็พากันนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งหมอลำอยู่
อ๋อ แม่นใจเอาอีหลี
อืมเป็นเราอาจสิกลับตั้งแต่แรกๆพู้นเลยครับผม
เออแม่น
สวัสดีครับ หนึ่งพัน คนติด อ่า หนึ่งพัน คนรับชมนะครับผม
ค่ะ
เป็นจั่งใดน้อครับ ทุกพื้นที่
มีแต่แกรน
มีแต่
<laughs>
ฝนตกบ่ครับ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิแสดงอยู่ที่ อ่า อำเภอหยังนะ อำเภอเขื่องใน
เครื่องในอุบลราชธานี
อุบลราชธานีครับพี่น้อง ฮะ เขื่องใน
เครื่องใน
<laughs>
เครื่องในแหม
ว่าคือบ่แม่นเครื่องในบ่
เครื่องใน
อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ
<coughs> โอ้
ก็ฝากพี่น้องนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมที่อยู่ในแถวจังหวัดอุบลราชธานีก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับผมก็สิมีอ่ารับเชิญพิเศษจากน้องแอมชลธิชาเนาะพี่น้องแชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัย สาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งของวงการเพลงครับ
แม่ แม่นค่ะ
อืมสาวน้อยมหัศจรรย์สองคนจะมาปะทะกันบนเวทีสาวน้อยผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าชมน่าติดตามมากๆครับอืม
อืม แม่นค่ะ หนาวพี่น้อง
ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเราก็มีความเป็นห่วงหมอลำทุกๆคณะนะครับผมที่เพิ่นแสดงอยู่กลางแจ้งอืมกลางแจ้งแล้วทีนี้ก็คือบ่ว่าสิเป็นเรื่อง
พี่เพชรก็
อุปกรณ์ อุปกรณ์เรื่องขนนกแหน่เครื่องเสียงเพิ่นแหน่เวทีแหน่ฉากแหน่อิหยังจั่งซี้แหมครับพี่น้อง
อืม หมอกสวยไหมอะ บ่เห็นหยังแล้วค่ะตอนนี้
บ่เห็นบ่เห็นหมอกหนามากมันลอยมาใหม่นี่ลูกนี้นี่
หมอกหนา
นี่ไง
อืม ที่อื่นอาจจะร้อนนะคะ แต่ภูเรือเราหนาวแล้วค่ะ
อืมพายุเข้าหรือเปล่า น่าจะเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ
ทำไมไม่เห็นข้อความเลยคอมเมนต์
ไม่มีคอม ไม่มีคอมเมนต์
เหรอ คือว่ามีคนคอมเมนต์แหน่ ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ค่ะ
อืม
คอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่
แม่นครับ มีหม้องใดฝนตกแหน่บ่ครับ มีหมอกบ่
เลิศนะ มันไหลไปเลย แต่มันไม่เลิศเท่าตอนมอง
สมัยก็หน้าฝนเนาะเว้าถึงอันนี้แหน่ อันระเบียบวาทะศิลป์แหม ระเบียบวาทะศิลป์ไปแสดงอยู่ที่พะเยา
โอ้โฮ
คนหลายคักบ่คิดว่าคนภาคเหนือ
พะเยา
จะเขาเอิ้นว่าจะสนใจหมอลำขนาดนี้
แม่น
ปกตินะเราจะเห็นหมอลำอะจะอยู่ในเขตภาคอีสานแล้วก็พันภาคกลางเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ไปปิดวิกอยู่แถว
โอ้ยอยู่พะเยาตัวลาวแห่งหลาย
โอ้บ่
เคยไปเรียน
เอ้า
อืม
อยู่
พะเยาก็มีลาวบ่
หลายโพดคนอีสานนั่นเบิ่งหมอลำดีคือหยังให้ทิปดีพ่อ
อ๋ออันนี้ความรู้ใหม่นะนี่
อ๋อ ครับผม
เคยไปล่ำอยู่ตะกี้
อ๋อทางบรมครูเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยไปลำอยู่แต่ก่อนนะครับผม
ว้ายเอามาโลด
เบิ่งวิวไปเด้อครับพี่น้องบ่มีแนวเว้าแล้ว ผู้ใดอยากฟังข่าวไปฟังในช่องเลยครับเราสิกำลังสิลงอ่าอย่างต่อเนื่อง
โอ๊ย มืดแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งชมวิวเด้อ
สวยๆขอกลับกล้องข้างหลังดีกว่าจริงๆกล้องหลังไม่ชัดเท่ากล้องหน้านะแปลกเนาะต้องเอากาแฟมาจีบเธอกินกาแฟอุ๊ยมุมนี้สวยมากเมย่านั่งตรงเนี้ยสวยมาก
จริงหรือเปล่า
อืม วิวสวยมาก มีคอมเมนต์มาแล้ว แม่นครับ วิวสวยมากครับ ตอนนี้ญาญ่าพาเพลินกำลังอินกับวิวอยู่นะครับผม
ไข่แตก
วิวหลักล้านนี่บ่แม่นว่า
ไข่แตกเติม
วิวหลักล้านบ่แม่นว่ายอดวิวเด้อครับผม เว้าหมายถึงวิวธรรมชาตินี่ครับ งามงาม
มาเด้อกินข้าว
อ๋อ
เสียงเอ้ยแบงเอ้ยมากินข้าว อย่ามาหาข้าวกินด้วย ที่ว่าจะไม่ให้ละไล่สาระอยู่หั่น แต่ว่าได้ไป
อะไรอยู่เหรอ
อะไรอยู่ เพิ่นว่าสิไลฟ์ในเพจเนาะ
บ่ได้สิบ่พอกิน